ครับผมสวัสดีครับผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องเฮามาเอาเลขนะครับมาขอหวยอยู่ต้นกล้วยตานีที่เกิด ยอดนะครับออก2ยอด เดี๋ยวตอนนี้มีทีมงานเข้าไปทางในแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทางในเลยครับ
เอาสิตัว
ขนาดปูบ่ถือเลย
ครับ ตอนนี้ก็
สาธุ
มีหมอธรรมมานะครับ
เอาดึงดึงแล้วจ้ะ
ที่มาหวยกันแล้วก็มีทีมงานหลายคนนะครับ
ไม่พอ
ที่มาแล้วก็ต้นกล้วย
โอ้คือว่าปลูกอะไรเงาหมดเจ้าจะได้นะ
ตานี ต้นนี้เกิดอยู่กลาง ถือว่ากลางโคกกลางป่าพี่น้องครับแต่ว่าก่อนหน้านี้
โอเค
หมอธรรมผู้นี้
เอาถือปากเพราะว่ามันตอด
เพิ่นเคยได้เลขมาของงวดที่แล้วได้เต็มๆก็คือ59แต่ว่ามันตรงกับเลขดังหลายสำนัก ก็เลยบ่สามารถที่ซื้อได้นะครับ งวดนี้เพิ่นก็เลยพาพ่อเลี้ยงภูเม็งมา
น้ำแดงย้ายมา
เอาอีกสถานที่หนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศภายในว่าขั้นตอนการเพิ่นขอเลขขอหวยมันสิเป็นจั่งใดนะครับเดี๋ยวเฮามา
นั่ง
ลองเสี่ยงทายลองเสี่ยงโชคนำกัน
ต่อด้วย ต่อ
ผู้ที่มีโชค นะครับก็ลองเบิ่งว่า เพิ่นสิได้ตัวใดนะครับลองมาเสี่ยงทายเบิ่งนำกันครับขั้นตอนพิธีกรรมตอนนี้ก็คือ หมอธรรมเพิ่นกำลังสิเริ่มดำเนินการนะครับ เดี๋ยวก็ รอเบิ่งเพราะว่า งวดอย่าลืมว่างวดที่แล้วได้มาเต็มๆพี่น้องเราต้องติดตามเพิ่นไว้ตลอดนะครับ ถือว่าเป็นหมอธรรมตาทิพย์อีกผู้หนึ่งนะครับในเขตของอำเภอภูเวียงเราก็มีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะ
เป็นสองอัน
ดังแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันออกสื่อแต่ว่า <laughs> พ่อเลี้ยงภูเวียงก็ขออนุญาตถ่ายทำให้เห็นแต่ด้านหลังนะครับหรือก็บ่ให้เห็นหน้าเต็มนะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติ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 มิติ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 กิติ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 วัตติวัตติมัญญสุสุวัตถุตุ หุรุรุสวาหายะยินทาสวังมหายินทาสวังพมมาสวังมหาพมมาสวังจักรวติสวังมหาจักรวติสวังเทวาสวังมหาเทวาสวังอิสิสวังมหาอิสิสวังมุนีสวังมหามุนีสวังสัพพรุสีสวังมหาสัพพรุสีสวังพุทธาสวังปัจเจกพุทธาสวังอรหันตาสวังสัพพิวิชาธรดังสวังสัพโรกริยนังสวังเยเตนะสัจจนะสุวัติโหตุโหรุโอโรโรสวาหายนโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังนันตารูปนคันโทเวทนาคันโทสัญญาณคันโทสังขารณคันโทวิญญาณคันโทนโมอิติปิโสภควะนโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนันตารูปนคันโทระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะนาโนโกนะกะนากะโกกะโนนะมะนะอากะนะโกกะโนนะมะนะอากะนะโกกะโนนะมะนะอากะนะกังโกกะโนนะมะนะอากะโกกะโนนะมะนะอากะนะกังโกกะโนนะมะนะอากะนะกังนะมะกะนะอากะโกกะโนนะมะนะอากะ บ่ได้สวดยากด้วยล่ะ เราก็ให้รถได้ละเลขก็ได้ เบิ่งทางนี้เห็นดีครับว่า เนี่ยคนจิตไทยเบิ่งดู นั่นเนี่ย จากซื่อเนี่ย เห็นแล้ววงกลมไว้เนี่ยนะ เอาไปเบิ่งบ่ได้เห็นตัวใดจังมาเว้าสู่กันฟัง
ได้
ส่งไปทางที่
เข้าไปเบิ่งเลย
ได้แล้วมาครับตอน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เข้าไปเบิ่งเลย
อนุญาตเด้อ
เราให้แล้ว
เอาครับตอนนี้ คือเพิ่นให้แล้วครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ว่าตาดีขนาดใดนะครับ เบิ่งดูว่ามันสิได้คือกันบ่
ผู้ตาดีได้ตาใบเสีย
นะครับ
แสงไฟ
แสงไฟมัวโพด
ส่องคัก เออ
มันเหลี่ยมโพด
เออทำมาทำมา
เหลี่ยมโพดเดียวบ่เห็น
ต้องเอาไฟตัวนี้คุณจิตเนี่ยไฟเทียนเนี่ยครับ
ไปเที่ยงนั้นบ่
จ้า
ไฟเทียนงาน
แม่น
แม่นจั่งสิได้เห็น
ไฟเทียนจังสะท้อนดีกว่า แล้วว่ามักผูกมักมัดอ่ะ
อืมได้แล้วจ้ะ
ว่าเป็นหยังหลุดมา เห็นเลขอยู่นะ3 ตัวคนนี้ผมเห็นนะ
เออเดี๋ยวเบิ่งกัน
ให้เบิ่งสักวัน
ตอนนี้อาจารย์ตาทิพย์เพิ่นเห็น3ตัวครับพี่น้องเห็นจักตัวเดี๋ยวเบิ่งนำกัน
เบิ่งคือกันบ่ เอา
ตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งยังบ่ทันเห็น
น้องสาวผู้เลี้ยงบ่ทันได้เห็นคือกัน
น้องสาวพ่อเลี้ยงก็บ่ทันเห็นว่าซั่นว่า
น้องสาวผู้เลี้ยงก็ทันได้เห็นคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มากับทีมงานหลายคู่หลายคนนะครับมากับอาจารย์ตาทิพย์เราเพราะว่า งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้59เต็มๆนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งนำกัน
ได้เพิ่นก็จ่ายเครื่องนึงเนาะ
ตอนนี้อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วนะครับแต่ว่าน้องสาวพ่อเลี้ยงบ่ทันได้เห็นอยู่ว่าซั่น <laughs> พ่อเลี้ยงก็ยังบ่ทันได้เห็นนะครับ
แล้วคุณลูกเจ้าเขาไปเบิ่งเห็นแต่จ้ะ
เอาเห็นไปเนาะครับบัดนี้
จ้าเห็นแล้ว
เอาเบิ่งละเบิ่ง
อืมจ้ะ
รถฟังน้ำ เราสิฟังน้ำหนอกว่า
ฟัง
พอดีว่า
จ้า ตาบ่ดีคือกัน
อ้ายปิดไฟ
ที่สั่นนี่แหละพูดจังสั่นนี่แหละเพิ่นให้ เห็นแจ้งกว่าหมู่มันผู้ว่าตาบ่ดีนี่ล่ะ
อืม
นี่ดีตัว
ผู้ว่าตาบ่ดีนี่ติเพิ่นก็เลยเห็นชัดกว่าหมู่
นี่จะเห็นเหรอ
เห็นชัดกว่าหมู่
จ้า
ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ พ่อเลี้ยงก็ยังบ่ทันได้เห็นนะครับ
เลขตัวเดียว
เป็นจั่งใดน้องสาวพ่อเลี้ยงเห็นยัง
เห็นเลขตัวเดียว
ตอนนี้น้องสาวพ่อเลี้ยงมาเห็นแล้วเดี๋ยวก็สิรอไปถามกันอยู่ข้างนอกนะครับ
เห็นโดนเติบแล้วล่ะเห็นตัวเดียวแต่ว่า
แย้งข้างๆไหมล่ะนี้แย้ง
แต่ว่า
ห่าง
ทางข้างๆ
อาจาร
แบบ
ยับเข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่น
ย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้
อ๋อแบบนี้
นั่นน่ะแย้งลำยำสั่นน่ะนั่นน่ะยัง
ก็รอ จะเบิ่งนำกัน
อ๋อไง
เป็นคู่ครึ่งนึงขึ้นอยู่นั่นน่ะแป้งกับน้ำอบน้ำหอมท้ายเราหั่น
เว้าได้บ่จ้าเห็นแล้วนี่
เห็นกับท่วงได้
ติ
ให้เห็นคือกันเด้อแม่ตานี้เอ้ย
มันบ่ได้เห็น
ให้เห็นคือกัน
จักแล้วหนูเห็นชัดก็ว่ามันเป็นเลขห้าล่ะค่ะ มันสิคือกันบ่
เอาเดี๋ยวจังไปสรุปกันทีนึงนะครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงสิไปสรุปให้พี่น้องเฮาได้เห็น
แต่ว่าเห็นชัดตัวเดียวคือเลขหา
ได้ฟังนำกัน แต่ว่า
หาในยุคข้างหน้าดินี้
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
แมนหาในยุคข้างหน้า
ตัวใหญ่ใหญ่เลขห้า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงทดลองเอาไฟส่องไฟส่องบ่ชัดนะพี่น้องครับ เดี๋ยวห่อให้สะท้อนเอาแล้วกัน
เจ็ด ข้อยคือเห็นบ่คือมัว
เห็นตัวใดก็จั่งค่อยเว้าว่ากัน
คือกันเด้อ
แม่ตานีเอ้ยคันสิให้ชัดให้ชัดคัก
พี่น้องที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นตัวใดเนาะเนาะ
กล้วยต้นเดียวออกสองยอด
<laughs> คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับ
สิมีอยู่สองยอด
กล้วยต้นเดียวออกสองยอด
ครับผมกล้วย
เลาเกิดมาเป็นผู้ดีผู้งาม
ต้นนี้เป็นว่ากล้วยต้นเดียวออกสองยอดนะครับ มื้อนี้อาจารย์
บ่แม่นออกกลางลำจ้อย
ออก
จิตแตกแง้มปัน
กำลังออกสองยอด
หือ
ขี้เจียมสองหางเลยเด้
ซ่องถึงบ่เห็นซ่อง
ครับ
แม่ตานี้
เห็นแต่ใน
ครับ
เออ
อันนี้อยู่กลางโคกกลางป่าได้เลยพี่น้องครับ วันนี้อาจารย์ตาทิพย์เราพามาเอางวดที่แล้วได้หาเก่าเต็มๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นตรงกับเลขดังก็เลย
เพิ่นเลยได้จ่ายเครื่องค่า
บ่ได้บอกพี่บอกน้องเฮาแต่ว่างวดนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิมา บอกพี่น้องเฮาให้หายจนผู้ใดจนแล้วก็ให้หายจนผู้ใดมีแล้วก็ให้มีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งไปเด้อ ครับผมผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ยังบ่ทันชัดเจน
ลูกค้าเพิ่นก็สิหลายอยู่แหล้ว
นั่นเห็นแล้ว
โอ้ คันว่าเบิ่งอยู่พี้คือเห็นชัดแท้
ไป
เห็นอยู่เบิ่งข้างๆทางเพียทางหน้าเพียน่ะนี้
บ่หนูเห็นทางพี้มันสิเป็นคนละมุมดอก
ฮะ โอ้มันตรงพอหันหน้าทางทิศตะวันออกพอดีเด้
เห็นบ่จ้ะ
เออ
จักหนูสิเห็นอยู่พี้
เห็นบ่นี่สองตัวหนูเห็นแล้ว
ป๊าดหนู
ได้เห็นสองตัวบ่ได้เห็นสามตัวนะ
เห็นสองตัวที่แรกว่าเห็นห้าพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ตาทิพย์เห็นสามตัวนะครับ แต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งตอนนี้เริ่มสิเห็นแล้วครับ เป็นล่างๆแล้ว แต่ว่า
เด้เฮ็ดไฟจั่ง
น้องพ่อเลี้ยงก็เริ่มเห็น
ครับ
ซี้ก็เห็น
แล้วเด้
ก็เห็นเป็นสองตัวนะครับ
น้ องพ่อเลี้ยงก็เริ่มเห็นแล้ว
เมียก็เห็นแล้วจ้า
ถ้าแม่ตอนนี้ก็สิออกตัวนี้อีหลี
ครับผมตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ พี่น้องครับ
ชัดคักคัก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เอาหนูเห็นสองแหม หนูเห็นสอง
เออเข้ากันอยู่
สองบ่อาทิตย์สองบ่
กับเมียพ่อเลี้ยงก็เข้ากันอยู่
28ใน
โอ้ยแม่น 28 26
เต็มๆเลย
ตัวเดียวกันหมดแล้วครับ
28 คักแน่28คักแน่
28ชัดจนบ่มีคำสิเว้าเลย
เออ แม่น
ขน
ทีมงานของพ่อ
หัวลุก
โอ้
สาธุเด้
เลี้ยงผู้เม่ง
ถึกแล้วถึกแล้วสาธุ
อพำ
น้องสาวพ่อเลี้ยง
สาธุสาธุ
น้องสาวพ่อเลี้ยงผู้เม่งเห็น
พี่น้องเอ้ยเห็นคักเห็นแน่แล้ว 28เต็มๆเลยอ่ะ
28 นะครับผม แล้วก็แฟน
คัดงามคัก
แม่ตานี้
โอ
พ่อเลี้ยงก็เห็
เอ้ย
้ยชัดเห็นคัก
น 28นะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮารอถ้าถามอาจารย์ตาทิพย์เฮา
มันคือให้คักแท้
คุณพระแม่แก้วธรณีผู้รักษาน้ำไม่กินผู้รักษาดินอยู่
ว่าอาจารย์เห็นตัวใดนะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาให้ออกตัวนี้อีหลีเด้อ
คุณพระแม่แก้วธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้เปิดปองสองทางแม่แก้วธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ตกทุกข์ยากขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเป็นสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตอนนี้เฮาก็รออาจารย์รอสรุปให้นะครับ ครับผม อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เกิดอยู่ กลางโคกกลางป่าพี่น้อง แต่ว่า
พ่อบ่ต้องถ่ายไฟเข้าไปก็ได้พ่อ
ลักษณะของต้นกล้วยนี่ค
พ่อบ่ต้องถ่ายไฟเข้า
ลำเดียว
ือลำเดียวเลย แล้วก็แยกออกเป็นสองนะครับมื้อนี้อาจารย์ตาทิพย์โลภามานะครับ
นี่เห็นจักตัว
มาขอโชคขอลาภมาให้พี่ให้น้องที่กำลังมีความทุกข์ยากอยู่ ให้มีเงินมีทองนะครับให้ร่ำรวยขึ้นไป
จ้ะแม่
ผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยๆขึ้นไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้มื้อนี้แต่ว่า ที่เห็นนำกันนะครับบ่ว่าสิเป็นแฟนพ่อเลี้ยงบ่ว่าสิเป็นน้องสาวพ่อเลี้ยงที่มานำกันมื้อนี้แล้วก็ทีมงานของพ่อเลี้ยงที่เห็น ส่วนมากก็สิเห็นเป็น28ตัวเดียวกันหมด นะครับเดี๋ยวจังสิออกไปคุยกันสรุปกันอีกเทื่อนึง ว่านอกจาก28แล้วมีผู้อื่นเห็นนอกจากตัวนี้บ่นะครับ ก็แปลกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่า ต้นกล้วยตัวนี้มีคนดูแลปกปักรักษาเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นสวด คาถา บ่แน่ใจว่าเป็น ธรรมนะครับสวดเป็นคาถาธรรมนะครับพอสวดแล้วปุ๊บออกมาเพิ่นก็ว่ามีคนดูแลปกปักรักษาเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อเบิ่งเอาผู้ใด บ่ชัดหรือจากรอฟังจากพ่อเลี้ยงผู้เม่งสรุปอีกเทื่อนึงก็เฮาจังไปว่ากันนะครับ อันนี้อยู่กลางโคกกลางป่าเลยพี่น้องครับ เอาหลังจากที่เบิ่งกันแล้วพ่อเลี้ยงผู้เม่งก็สิ พากลับเดี๋ยวสิไปสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับว่าแต่ละคนเห็นตัวใด ฝากเทียนให้เพิ่นนะครับ
แต่ว่าเห็นคือกัน
อยู่ทงไฮ่ทงนานะพี่น้องนะครับ เป็นป่าเขาป่าต้นไม้ต้นไหลเต็ม บรรยากาศกับ พ่อ วังเวงครับตอนนี้พ่อเลี้ยงผู้เม่งอยู่ท้ายหมู่แล้วครับ
เอาเป็นตัว
เราเห็นหา
หน้าตามีเป็นจังซั่น
เห็นชัดๆแล้วว่ะ
ครับ เมื่อกี้นี่อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็น เลข3ตัวคือตัวใดท่าน
528
ครับอาจารย์ว่าเห็น528นะครับ
กับ19
ล่างเป็น19นะครับอันนี้คืออาจารย์ตาทิพย์เพิ่นเห็นนะครับปัจจุบันน้องสาวพ่อเลี้ยงได้เห็นตัวใด
เห็น28ค่ะ
น้องสาวพ่อเลี้ยงเห็น28แฟนพ่อเลี้ยงเห็น
28ตัวเดียว
28ตัวเดียวครับ
เห็น 28 ตัวเดียว
ปัจจุบันถามพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงเห็นอยู่26กับ28พี่น้องครับเดี๋ยวรอสรุป ว่าสิเป็นตัวใดได้พี่น้องลองฟันธงเอานะครับแต่ว่า26นี่ตอนแรกพ่อเลี้ยงเห็นประมาณว่าคร่าวๆนะครับแต่ว่าหลังจากที่ไฟชัดขึ้น อาจารย์เพิ่นสวดอีกรอบที่2คือชัดๆเต็มๆเลยคือ28นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่าเห็น528บ่ครับ
งาน528
อาจารย์เห็น528แล้วก็19นะครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงผู้เม่งแล้วเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเด้อพี่น้องเด้อ
ในท้องเบิ่งบ่ได้ มันก็ได้เหมือนตาพอเลี้ยงก็ได้โอ้ยเจ้าก็ได้เว้าคือกันน้อย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผม เดี๋ยวสิพาหลังจากออกจากนี้แล้วก็สิพาไปหาเลขเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ อ่ะโอเคครับมื้อนี้เดี๋ยวทีมงานของพ่อเลี้ยงกับอาจารย์เพิ่นก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับผมขอให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
สาธุสาธุ